สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เดือนตุลาคมเป็นเดือนสวดสายประคำแม่พระแห่งสายประคำคือแม่พระฟาติมา วันนี้หัวข้อของผมคือแม่พระฟาติมา เราทราบดีว่าแม่พระประจักษ์มาให้กับเด็ก 3 คนเมื่อปี 1917 เด็กทั้งสามนี้เป็นญาติพี่น้องกัน ลูเชียมีอายุ 10 ปี ฟรานเชสโก 9 ปี และยาซินทา 7 ปี ฟรานเชสโกกับยาซินทาเป็นพี่น้องกัน สิ่งที่น่าสนใจอย่างมากก็คือพระเป็นเจ้าได้เตรียมเด็กทั้งสามเหล่านี้ล่วงหน้าแล้วเป็นเวลา 1 ปี นั่นก็คือพระเป็นเจ้าให้เทวดามาปรากฏให้กับเด็กทั้งสามนี้ถึง 3 ครั้งด้วยกัน ในปี 1916 และเมื่อเวลาที่แม่พระประจักษ์มาให้กับเด็กทั้งสามนั้น เด็กทั้งสามได้เห็นแม่พระใส่ชุดสีขาวสุกใสยิ่งกว่าดวงพระอาทิตย์ มีแสงระยิบระยับสวยเกินจะบรรยาย ยืนอยู่เหนือพุ่มไม้ในมือถือสายประคำแม่พระก็บอกเขาว่า พวกเธอต้องมาหาฉันที่นี่ทุกวันที่ 13 ของเดือน เป็นเวลา 6 เดือนติดต่อกัน มาในเวลาเดียวกันนี้ สารของแม่พระมีอะไรบ้างครับ สวดสายประคำทุกวันเพื่อให้โลกมีสันติสุข และสงครามจะได้สิ้นสุดลง ต้องพลีกรรมให้คนบาป พระเจ้าปรารถนาที่จะตั้งความศรัทธาต่อดวงพระหฤทัยนิรมนและทำการชดเชยบาปทุกวันเสาร์ต้นเดือน เพื่อให้รัสเซียกลับใจ สันติสุขก็จะเกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นแล้ว รัสเซียจะก่อสงครามขึ้นอีก จะเกิดความเลวร้ายมากกว่าเดิม พระศาสนาจักรจะถูกเบียดเบียน คนจะทุกข์ทรมานและตายอีกมากมาย จงสวดและทำพลีกรรมอย่างจริงจัง วิญญาณมากมายต้องไปนรก เพราะไม่มีใครสวดและพลีกรรมให้พวกเขา ในเดือนตุลาคม เราจะทำอัศจรรย์เพื่อให้ทุกคนได้เชื่อ และแล้วในเดือนตุลาคม วันที่ 13 มีฝนตก 3 วันติดต่อกัน แม่พระได้ให้สารกับเด็กทั้งสามว่า เราคือแม่พระแห่งสายประคำ เราต้องการให้สร้างวัดที่นี่ เรามาเพื่อเตือนให้มีความเชื่อ กลับใจและใช้โทษบาป หลังจากที่แม่พระได้ให้สารกับเด็กๆ นี้แล้ว มีอัศจรรย์ของพระอาทิตย์เกิดขึ้น กลุ่มเมฆแยกออกจากกัน ดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้น ท่ามกลางท้องฟ้าที่สดใส เคลื่อนไหวเหมือนเต้นระบำ แล้วพุ่งลงมายังโลก เหมือนกับจะสิ้นโลก และแล้วก็กลับสู่ท้องฟ้าดังเดิม เป็นอย่างนี้ประมาณ 10 นาที มีพยานรู้เห็นในเหตุการณ์นี้ประมาณ 70,000 คน ต่างก็ปรบมือ ดีใจ ร้องไห้ ความลับสามประการของฟาติมา มีผู้คนสนใจมากๆ โดยเฉพาะความลับข้อที่ 3 ความลับประการที่ 3 พระสันตะปาปาได้เปิดเผยเมื่อปี 2000 เป็นนิมิตที่จะเกิดขึ้นในช่วงท้ายของพันปีที่สอง ซิสเตอร์ลูเซียได้เผยว่า พระสังฆราชในชุดขาว ทรงดำเนินผ่านศพของมรณสักขี ซึ่งหมายถึงบรรดาพระสังฆราช พระสงฆ์ นักบวชชายหญิง และฆราวาสมากมาย เพื่อมุ่งไปยังกางเขน และพระองค์ถูกยิงด้วยปืนกล ถึงแก่ชีวิต นี่ก็อาจจะหมายถึงพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่ 2 ได้ถูกลอบยิงเมื่อปี ค.ศ. 1981 พระองค์ได้ยืนยันว่ารอดตายเพราะความช่วยเหลือของแม่พระ ขอให้ชาวโลกทั้งหลาย สวดภาวนา โดยเฉพาะสวดสายประคำ ทำการพลีกรรม เพื่อวิญญาณของคนบาปทั้งหลาย เพื่อให้เกิดสันติภาพในโลก สารอันนี้ยังมีความหมายและมีความจำเป็นต่อโลกของเราในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ